กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ VLOG EP 3 ผมนะทุกคนนะ ทุกคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมผมมาอยู่ตรงนี้ได้แล้วทำไมมันไม่เป็นแบบเปิดคลิปเหมือนที่ผ่านมาผมนะทุกคนนะตอนนี้นะผมอยู่ลำพูนแล้วนะฮะทุกคนนะแต่เดี๋ยวเราเนี่ยจะย้อนกลับไปตอนที่ผมอยู่พะเยากันนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูที่พะเยากันก่อนแล้วกันนะฮะไปกันเลยนะฮะ
ผมนี่ดูไม่ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตไปสระผมก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยมาเปิดคลิปใหม่นะฮะทุกคนนะ โอเค warp เลยแล้วกัน เดี๋ยว warp ดีกว่าหา warp ไงดี warp นี้แล้วกัน 5 4 3 2 ไป โอเคผมทุกคนนะ ตอนนี้เราก็ทำการสระผมเรียบร้อยผมแล้วก็นะนี่ ดูสวยจ้ะโอเคผมนะทุกคนนะ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่เราจะต้องเก็บของเองนะผมนะทุกคนนะ ซึ่ง น่าจะเป็นงานยากพอสมควรเพราะว่าของผมเยอะมากนะทุกคน ทุกคนอาจจะเห็นเส้นๆที่อยู่ตรงกล้องตรงนี้ผมนะทุกคนนะซึ่งมันเป็นแบบคือจอโทรศัพท์มันแตกเว้ยแล้วทีเนี้ยมันไปแตกตรงกล้องพอดีเว้ยมันก็เลยแบบมีแสงเข้ามานิดนึงผมนะทุกคนนะเดี๋ยว รอมีโอกาสไปเปลี่ยนจอผมนะทุกคนนะ นี่ทุกคนดูของผมเลย มันเยอะมากนะทุกคนซึ่งแบบไม่รู้ว่าจะเก็บหมดยังไงโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเก็บของจากเสื้อผ้ากันก่อนแล้วกันนะทุกคนนะซึ่งตอนนี้ฝนก็ตกด้วยไม่รู้ว่าเราจะขนของไปได้หรือเปล่านะทุกคนนะเดี๋ยวก็เราจะเก็บเก้าอี้อะไรพวกนี้ด้วยเนี่ยเก้าอี้ตัวนี้เห็นปะไอ้ตัวนี้เดี๋ยวเราจะเก็บกันด้วยนะทุกคนนะ โอเคไปกันเลย โอเคผมนะทุกคนนะตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณบ่ายโมงกว่านะทุกคนนะ ก็คือเดี๋ยวเราจะมาแกะเก้าอี้กันนะผมทุกคนนะมีเก้าอี้ตัวนี้ ทุกคนนะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ เกือบ4 โมงแล้วผมนะทุกคนนะซึ่งตอนนี้เราก็เก็บของเสร็จแล้วนี่ แล้วก็มีคอมนี่อีกเครื่องนึง นี่คอมแล้วก็จออีก3อันนะฮะก็เดี๋ยวเราจะ ยกไปอีกบ้านหนึ่งแล้วกันโอเคเดี๋ยวเราไป เอาของไปไว้กันแล้วกันนะเจอกันอาจจะเจอกันพรุ่งนี้นะฮะทุกคนนะ ตอนนี้ผมนะทุกคนนะเป็นเวลาประมาณ5 โมงกับ6 โมงผมนะทุกคนนะซึ่งเราก็เพิ่งขนของเสร็จเดี๋ยวขออนุญาตไปหาของกินแล้วก็อาบน้ำแล้วก็นอนแล้วก็เจอกันอีกทีก็พรุ่งนี้แล้วกันนะทุกคนนะก็ไม่น่าจะมีเลย ต่อคืนนี้แล้วนะครับโอเค ก็เจอกันอีกทีก็เช้าพรุ่งนี้เลยแล้วกันนะทุกคนนะ ไปกันเลยวาร์ปแล้วกัน ทุกคนนะตอนนี้ฝนตกนะฮะ คือยังไม่ทันผ่านวันนี้ไปเลยฝนตกแล้วทุกคนคิดดูดิแล้วแบบ พรุ่งนี้กูจะรอดไหมเนี่ยโอ้ my god ปวดหัว ปวดหัวเลย โอเคทุกคนนะตอนนี้ก็ตื่นมาแบบงงๆผมแล้วทุกคนนะตอนนี้เนี่ยแม่เราเนี่ยได้ถึงตัวเมืองแล้วนะผมนะทุกคนนะอีกประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงน่าจะมาถึงนะฮะซึ่งตอนนี้เรารีบไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วกันนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตตบมือวาร์ปแล้วกันนะทุกคนนะ ไป หลังจากนั้นเนี่ยระหว่างที่ผมกำลังอาบน้ำอยู่นะฮะแม่ผมก็โทรมาแล้วบอกว่าถึงแล้วซึ่งผมก็ต้องรีบจนไม่มีเวลาแตะกล้องเลยล่ะครับ เลยเก็บภาพมาให้ดูเล็กๆน้อยๆนะฮะ หลังจากนั้นผมก็เริ่มออกเดินทางนะครับ ในระหว่างเดินทางนั้นฝนก็ตกลงมาอย่างหนักเลยล่ะครับ หนักไม่หนักก็ดูเอารวมกับที่ตกเมื่อคืนด้วยน้ำท่วมเลยและท่วมอย่างเยอะซะด้วย อ้าวไหนว่ามาอยู่บนรถได้ล่ะ ก็คือทุกคนน่าจะเห็นไปแล้วล่ะที่ผมอัดไว้ให้ดูแล้วก็พากไปนะฮะทุกคนนะก็นั่นแหละก็เป็นอย่างนั้นเลยเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยผมตื่นมาใช่ไหมแล้วทีเนี้ย คือผมอะ ตื่นประมาณสัก8 โมงแล้วแม่ผมบอกว่าจะมาสัก11 โมงใช่ป่ะ แล้วทีนี้เนี่ยอยู่ดี โทรมาประมาณ8 โมงกว่าอยู่ดีโทรว่าเกือบใกล้ถึงแล้วนะทุกคนนะซึ่งนั่นแหละผมก็ตัดตามที่เปิดคลิปไป ก็คือต้องรีบแหละฮะแล้วทีเนี้ยมันไม่ทันเว้ยก็คือผมระหว่างอาบน้ำไปเนี่ยแม่ผมก็มาถึงนะทุกคนนะก็เลย ต้องรีบมาหน่อยนะทุกคนนะตอนนี้เนี่ยเราก็มาจอดหาข้าวกินที่ตลาดก็มาดูกันว่าเช้านี้เราจะได้กินอะไร ในที่สุด แม่เราก็มา แม่เรามาแล้ว <laughs> ได้อะไรกินบ้างแม่
หมูนมสดให้เธออะเอาไหม
เอา หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วนะฮะผมก็ออกเดินทางต่อ ระหว่างเดินทางก็ฝนตกตลอดทางเลยล่ะฮะเลยทำให้ขับช้านิดนึงเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางนะครับ ตอนนี้นะทุกคนนะเราก็ได้มาถึงบ้านของเราเป็นที่เรียบร้อยผมนะทุกคนนะขออภัยที่ไม่ได้ถ่ายผมอันจริงๆก็ถ่ายแหละแต่ footage มันเสียนะก็เลยต้องลบทิ้งไปนะทุกคนนะ ก็น่าเสียดายมากตอนนี้เราก็ได้จัดห้องเป็นที่เรียบร้อยผมนะทุกคนนะใน มาเดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูแล้วกันเดินเข้ามาก็จะเป็นฉากหลังตรงนี้อันนี้คือแบบ กินสกินแบบแน่นตึ๊บเลยนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ดิสกอตเทปแน่นตึ๊บเลยนะเพราะว่ามันจะร่วงนั่นเองตรงนี้ก็เป็นโซนถ่ายคลิปของเรานั่นเองนะอันนี้ก็ กำลังคุยดิสกับพี่มอสอยู่เลยนะนี่ เดี๋ยวจะยิงมันนี่แต่นี่นะอันนี้ก็เป็นกล้องหลักเอาไว้แบบเปิดกล้องนะอันนี้เป็นไฟมี2ตัวนะมีตัวนี้กับตัวนี้ นี่จอมี3อันอันนี้ก็ไปเปิดโปรแกรมอยู่นะ ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรไว้นะฮะก็นั่นแหละตัดนี่ไว้อยู่ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละมั้ง น่าจะมีประมาณนี้แหละ เริ่มนะโอเคผมนะทุกคนนะใครที่ชอบวันนี้ก็อย่าลืม ไลค์แชร์ subscribe กระดิ่งให้ผมด้วยผมนะทุกคนนะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับไปก่อนสวัสดีครับ